สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องบรรทมกกอกนะคะ ขายเพลอมื้อนี้นะ
อ๋อ นี่มาขาย วันนี้ขายบักทัน บักบกจ้า บักเขือคืน แตงโม แตงแคนตาลูปจ้า
แม่ค้าขายหมากกระบกนะคะ
จ้า
มาจากบ้านไหนคะ
มาจากบ้านมะนาวค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อ ชื่อรวยค่ะ
ชื่อรวย ไม่มีวันจนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ชื่อดีค่ะ
ค่ะ FC สนใจสั่งได้นะคะ
ค่ะ FC สนใจสั่งได้นะคะ หมากกระบกโลละ 100
โลละ 100 ค่ะ คั่ว 120 ไม่รวมส่งนะคะ
แตงโม 20 บาท
ทุกอย่าง 20 ค่ะ ขายที่หน้าร้าน 3 50 ค่ะ
สนใจสั่งได้ค่ะ
ใจหมากสั่งได้นะคะ ส่งทั่วประเทศไทย
ไลค์ ไลค์ ไลค์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณป้าอะไรคะ
ป้าค้างค่ะ มาเด้อค่ะ ซื้อหมากกระบกป้าค้างเด้อค่ะ
<laughs> ป้าค้างขายโลเท่าไหร่คะเนี่ย
สั่งได้
ขายโลละ 100 มีถุงละครึ่งโล ถุง 50 บาทค่ะ
เนาะ
เบอร์โทรป้าค้างติดต่อได้
ไม่มีเบอร์โทร
เนาะ
ถ้าใครสนใจจะสั่งลูกกระบอก
เอามาฝากเบอร์โทรก่อน
เอาฝากเบอร์โทร
ค่ะ ฝากเบอร์โทรนะคะ แม่ค้ากระบอกนะคะ 064-420-7853 นะคะ 064-420-7853 ค่ะ
จ้า
สนใจสั่งได้นะคะ กระบอกมีคั่วมีไม่คั่วค่ะ
แม่ค้าแม่รวยเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะ กระบอกสวยสวย ไม่คั่ว 100
ค่ะ ไม่รวม
คั่ว 120 ไม่รวมส่งค่ะ
ถ้ารวมส่งก็ประมาณ 160 ค่ะ 150 160 รวมส่ง
ค่ะ ทางฝั่งโน้นก็นางรำ ป้า
เพราะว่าละคันส้มไม่ใช่ละคันเนี่ย ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้า ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่น้องมาต่อย Channel ค่ะ
อ๋อ ขายอะไรคะเนี่ย
ขายน้ำแดงเครื่องดื่มแล้วก็ส้มตำปลาเผาค่ะ
ขายน้ำแดงเครื่องดื่มนะคะ ปลาเผาตัวละ 160 นะคะ
ค่ะ
ใครสนใจสั่งได้ค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชิด
ครับ
โอ้ย ฝากช่องหน่อยค่ะคุณชิด สวัสดีค่ะ
ช่องเนี่ย
ช่องบรรทมกกอกค่ะ
บรรทมกกอกครับผม
น้องใหม่ค่ะ
บรรทมไก่บรรทมแถวๆนี้นะ
ค่ะ ไม่บรรทมไกลบรรทมอยู่ที่นี่อะค่ะ ค่ะ
บรรทมแถวนี้นะครับผม ลุงไปใช้ยาลุงไปเบิกเงินธนาคารครับผม
ป้า นี่ไปชื่อละ ฮะ เดี๋ยว3 นาที เดี๋ยว
โอ้ย ไหน
คลิปนี้ขอลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องบรรทมกกอกค่ะ
โอ้ยลูกเอ้ย